Well, I'm no one's
เอาละครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มีกับผมช่องไซเรน เฮด Channel เหมือนเดิม วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องช่องของ WolfWhite Channel นะครับ ผมบอกให้พวกคุณไปติดตามเขาแล้ว แต่พวกคุณก็ยังไม่ติดตาม เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ ผมยังไม่พูดถึงช่องเขา WolfWhite Channel มีชื่อเล่นว่าเก่ง มันชื่อเก่งนะ ส่วนช่องของมันนะผู้ติดตามเจ็ดคน ถ้าคุณอยากเห็นหน้ามันนะคุณก็ต้องไปติดตามมัน จนกว่ามันจะถึงสิบซับ อีกแค่สามคนก็จะถึงแล้ว เพราะฉะนั้นอย่าลืมโปรโมทช่องมันด้วยนะอ้ออีกอย่างด้วย คุณต้องไปติดตาม แล้วผมก็จะอยากจะบอกว่าไล่เก่งมันเป็นเพื่อนผม เป็นเพื่อนผมอายุสิบเอ็ด ใช่ แค่นี้แหละ บ๊ายบาย